สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาชมในขณะนี้นะคะ พบกับแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้าง
เฮง
วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องมาอยู่กับช้างเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมทุกๆวันทุกๆวันนะคะ น้องช้างจะได้สนิทสนมกับเรานะคะ วันนี้แม่หญิงมีกล้วยนะคะลายถุงเลยมาให้น้องเมตตาและมหาเฮงนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงจะวางไว้ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งค่ะ โอ้ย
<laughs> วุ่นวายเนาะ
โอ้ย สวัสดีค่ะ โอ้ โอ้ เอาไปไปไปโอ้พวกเองเนี่ยเอาไปไปให้มันเสร็จเสร็จแย่งช้างกินนะคะ หมาก็พอหมา หมาก็พอหมาเอาแย่งช้างกินค่ะ น้องเมตตากินเฟอร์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 เลย
<laughs>
อู้ดูสายตาเมตตานะคะแซ่บแซ่บมากอ่ะโอ้โอ้อ่ะนั่งก่อน อ่ะ
ฟินเนาะ
อร่อย อร่อย ฟินฟินเอาฟินฟิน เออ ตกใส่หัวแม่หมดแล้ว โอ้ ฟินจ้ามา น้องเมตตาอร่อยและฟินมากค่ะ เดี๋ยวให้น้องเมตตาเสร็จก็จะเอาไปให้มหาเฮงต่อนะคะ เสริมผลไม้นะคะบำรุงร่างกายให้กับเขานะคะ เพื่อสุขภาพแข็งแรงและจะได้อ้วนท้วนสมบูรณ์นะจ๊ะ
กินเร็วเนาะ
โอ้รู้เสียงแบบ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 เนี่ยบอกฉันคิดถึงกล้วยมานานแล้วหญิง
โอ้
ฉันอยากกินกล้วยมานานแล้วหญิง ฉันอยากกินกล้วยมากๆเลยหญิง โอ้โห
มาอีกแล้ว
อือหือ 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 โอ้โห โอ้โห ค่ะค่ะค่ะ โอ้โห อือหือแซ่บแต่แมนเต็นเลยเนาะ
<laughs>
อืออือโอ้ยหิวอะไรขนาดนี้นี่ฮะ หิวมากดูไม่ตาพี่
โอ้
โอ้ยหิว โอ้
ป้อนไม่ทันแล้วอ่ะ
ย หิว คนป้อนป้อนไม่ทัน คนป้อนป้อนไม่ทัน โอ้ย หิว โบแบไม่มีแล้วจ้า
<laughs>
โบแบโบแบโบแบ
กินหัว
หมดแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปให้กับน้องมหาเฮงต่อนะคะ คือคิดแล้วว่าจะเดินผ่านดีไหม
<laughs> เขาดูเสียงค่ะดู
ค่อยๆค่อยๆ
นั่นไงโอ้ถุง
ถุงเมตาอ่ะอ่ะอ่ะออกลูก ก็กินถุงได้ โอ้ย หนูเอ้ย หนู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  ไม่แบ่งให้พี่เฮงกินเลย จะเอาคนเดียวตลอดเลยค่ะ นี่ก็เหยียบซะเละเลยเนี่ยโอ้
โอ้กินไม่ได้แล้วเนี่ย
กินไม่ได้เลย
เกิน
เกินไป เกินไป
ไม่ให้กินแล้ว เออ ทำอะไรเนี่ย ฮะ ทำอะไร เออ
อันนี้เอาถุงใหม่ให้มหาเฮงนะจ๊ะ มหาเฮงเอากล้วยมาให้แล้วค่ะมหาเฮง นอนลงครับนอนลงครับ นอนลงเออนอนลง
เออเร็วเนอะวันนี้ เก่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้
โอ้ โอ้โอ้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
เอ๊ะไม่เจ๊เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรทำไมต้องเหยียบ โอ้โห
โอ้โห
มาดูพี่เฮงต่อจ้า
เออ มหาเฮงค่ะกินกล้วยกับมหาเฮงนะคะเมตตาเอาไปสามถุงคนเดียวเลยค่ะพี่มหาเฮงกินไม่ได้เลยกินไม่ทันเลยนะคะ เมตตาคือ ตะกะมากเลย
เกินไป
เต็ม อืม โอ้อร่อยค่ะอร่อยกับมหาเฮงนะคะโอ้
อันนี้ค่ะ พี่โอ
จุ๊บจุ๊บค่ะ
เอ๊ะ
จุ๊บจุ๊บค่ะ ไปกัดกันที่อื่นไปจอดไป จอดเอามาจอด
จัดการเลย
กินคนเลย
เหยียบทำไม ใครจะไปแย่งเนาะ
โอ้
โอ้โห
เกินไปแล้วนี่
โอ้
โอ้ยไอไอไอตะกละ
โห
ไอตะกละ ให้กินทุกวันไม่เคยพอ ตะกละ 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 เอ๊ะ อะไรเนี่ย
มาก็พ่อมาเลยเฮ้ย
อ้าวใคร มันใช่เรื่องไหมไป
จัดการเลย
สูงครับสูงสูงสวัสดีครับขากล้วยก่อนสวัสดีครับขากล้วยเลย
โอ้ หากล้วยสวยๆก่อน
ขากล้วยสวยๆสวัสดีครับขากล้วยครับ ไม่หวัดดีให้เลยนี่
ไม่กลัวเลยอ่ะ
อร่อยเนาะค่ะอู้อร่อยอร่อย ฟิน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 
พี่พี่โออันนี้มันสวยกว่า
ฟินหาเฮงฟินจ้า ฟินฟินฟิน หมดแล้วค่ะหมดแล้วลูกโอ้หมดแล้วค่ะ หมดแล้วนะคะมหาเฮงนะคะท่านใดนะคะที่ชมคลิปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ